โอเคพวก ตอนนี้กูกำลังจะร้องเพลง Take on Me โอเค <coughs> คือกูโคตรโคตรชอบเพลงนี้เลยว่ะ มันฟังดูดิ โกดแบงให้หมด ก็ไม่รู้จะโกดไปทำไมแต่ก็ยังโคตรอยู่ดี ในวันใหม่ครับ so beautiful กูโคตรดิ่งลง ดูสิกูเจออะไร เพจของกู เพจของกู กู โคตรแบง และได้มา